السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الحمد لله นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในการเรียนรู้นะครับหลักการอ่านภาษาอาหรับ ซึ่งเราใช้หลักสูตรของหนังสือกีรออาตีนะครับเล่มหนึ่งวันนี้ก็เป็นหน้าที่6นะครับเพื่อไม่มีการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ ตัวที่ชี้อยู่ในขณะนี้นะครับก็คือตัวจีมนะครับที่เราอ่านผ่านมาแล้วนะครับจีมอ่านว่าจานะครับตัวต่อมานะครับตัวนี้จะตัวที่เราเรียนนะครับก็คือลักษณะของอักษรนั้นก็จะเหมือนกับตัวจีมนะครับเพียงแต่ว่าจุดนะครับจะย้ายไปอยู่ที่ด้านบนนะครับถ้าจีมจะจุดอยู่ตรงกลางด้านล่างนะครับแต่ตัวคอนะครับจุดอยู่ด้านบนนะครับตัวคอเนี่ยก็จะออกเสียงเหมือนกับคอควายนะครับคอควายแต่เสียงมันจะหนาหน่อยนะครับไม่อ่านว่าค่านะครับเราอ่านว่าข้อ ดูนะครับจาข้อเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่บรรทัดแรกคอข้อคอจาคอฮาจาคอฮาคอคอจาคอซาจาคอคอบาคอคอจาฮาคอซาคอบาคอจาตาคอซาจาตาบาฮาซาอีกครั้งหนึ่งนะครับคอคอคอจาคอฮาจาคอฮาคอคอจาจาซาจาคอคอบาคอคอจาฮาคอซาคอบาคอจาตาคอซาคอตาบาฮาซานะครับก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูพยัญชนะนะครับแถวล่างสุดว่ามีตัวอะไรบ้าง อัลิฟ จีม อัลิฟ ตะ อัลิฟ ฮะ อัลิฟ ตะ อัลิฟ คอ นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับพยายามทบทวนให้เยอะๆนะครับทบทวนให้เยอะๆทุกภาษานะครับไม่ว่าภาษาอะไรนะครับถ้าหากว่าเราทบทวนเป็นประจำนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะอ่านได้ ง่ายแล้วก็ได้ไวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะละมุบิศศอวาบ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์